ถ้าทุกคนเอา chia seed ไปแช่ในโยเกิร์ตแล้ว freeze เอามาปั่นเนี่ยจะได้ chia seed ไอศกรีม homemade วิธีนี้คือโคตรจะ life hack ทุกคน ได้ประโยชน์จัดเต็มมากๆ คือถ้าเอามาปั่นเนี่ยนะคะ เนื้อที่ได้เนี่ยมันจะหนึบกว่าสมูทตี้เพราะว่าตัว chia seed พอปั่นแล้วเนี่ยเขาจะมีความเป็นเนื้อมูสแบบที่พัดเคยเล่าให้ฟังในคลิปก่อนหน้า พัดจะแช่ chia seed นะคะในนมโยเกิร์ตแล้วก็พีโปรตีน พีโปรตีนตัวนี้กลิ่นนมคืออร่อยมาก ยิ่งเอาไปทำเป็นเมนู chia seed พุดดิ้ง chia seed ไอศกรีม overnight oat มันเข้ากันดีสุดๆ เราแช่ chia seed ในส่วนผสมที่เราเตรียมเอาไว้ แช่น้องทิ้งไว้ในช่องเย็นก่อนสัก1ชั่วโมงให้ chia seed ฟูและบานเต็มที่ ค่อยเอามาเทใส่ในพิมพ์น้ำแข็งแล้วก็แช่ช่อง freeze อีกที สูตรแบบเต็มๆเนี่ยพัดเคยแจกแล้วนะคะในคลิป Big Batch Chia Pudding เราสามารถใช้อัตราส่วนเท่าเดิมได้เลยทุกคน ใครทำปริมาณมากหรือว่าทำปริมาณน้อยเนี่ยก็ลองเอาไปปรับดูจากคลิปนั้นได้ พัดใช้เครื่องปั่นนะคะนินจาตัวที่เป็น portable ที่พัดเคยรีวิวไปแล้ว หลายคนถามพัดมาเยอะเหมือนกันว่ามันปั่นน้ำแข็งได้จริงๆหรอ พัดโชว์ให้ทุกคนดูเลยนะคะว่ามันปั่นได้จริงๆ พัดลองเอามาปั่นหลายเมนูแล้ว ปั่นตัว chia seed โยเกิร์ตไอศกรีม homemade แบบนี้ ปั่นผลไม้แช่แข็งทำสมูทตี้ เอาจริงๆน้ำแข็งเป็นก้อนแบบนี้ก็ปั่นได้ พัดปั่นกาแฟโปรตีนสูงกินตอนเช้าเป็นประจำ ปั่นน้ำแข็งโปรตีนพืชกาแฟของดุยเธอ แล้วก็ตัวมิลเมดใส่น้ำนิดนึงปั่นออกมาเนี่ยเป็น feel แบบเอสเย็นเลยทุกคน เมนูที่มีแค่ประเทศไทยที่เดียว แต่มันอร่อยมากจริงๆทุกคน ใครอยากขอสูตรทำ chia seed โยเกิร์ตไอศกรีมพิมพ์คำว่า chia seed เดี๋ยวพัดให้น้องแอดมินสรุปสูตรและส่งให้ค่ะ